พอเจริญพรมายัางญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโย,ยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะโดยเฉพาะในช่วงนี้อาตมาก็ได้นำธรรมะบรรยายในหัวข้อเรื่องอริยรสัจสี่นะซึ่งก็ได้บรรยายอริยสัจที่หนึ่งคือทุกขอริยสัจจบไปก็ขึ้นทุกขะสมุทยัยอริยสัจเหตุตที่เกิดทุก ก็จบไปแล้วนะทีนี้ตั้งใจจะนำัวข้อเรื่องของทุกขนิโรธอริยสัจนะว่าด้วยความดับทุกข์นะหรือพระนิพพานอ่าดัจจยมก็เตรียมตัวติดตามรับฟังตั้งใจรับฟังไปให้จบนะจนกระทั่งถึงทุกขันิโรธคามินีปฏิบัติอริยสัจข้อปฏิบัติใ้เก้าถึงความดับทุกข์ ทในเรื่องของอทุกขนิโรธาอริยสัตว์เนี่ยอรตมาก็ได้เลือกเอาพระสูตรที่อยู่ตามที่ต่างๆนะที่จริงก็มีเยอะมากมายหลายสูตรนะที่บ่งทรงแสดงเรื่องของนิโรธหรือพระนิพพานเอาไว้นะแต่ว่าตรมาก็ เลือกเอามาพอเป็นตัวอย่างนะโยมไม่ไม่เยอะตั้งใจจะอธิบายไม่เยอะเพราะว่านิโรดนี้เป็นเรื่องของปัจจตังเวทิตัมโพวินยูหิจริงๆโยมนะเป็นเรื่องที่ผู้ปฏิบัตินั้นจะพึงรู้ได้เห็นได้ด้วยตนเองไงนะอาตมาเลือกเอาพระสูตรตันตปิฎกสังยุตตนิกายสัขาตะวัคเล่ม1ภาคหนึ่งก็คือเล่มที่24นะอยู่หน้าที่40 นิโมกขะสูตรโยมโยมลองฟังดูนะว่าข้อความที่พระองค์จะทรงกล่าวถึงพระนิพพานเนี่ยเป็นอย่างไรข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านนาทาบินติกาเศรษฐีกรุงสาวัตถีครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว เทวดาองค์หนึ่งมีวัน,นะงามอย่างพระวิหารเจตวันทั้งสิ้นให้สว่างเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับครั้นแล้วจึงอัถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งเทวดานั้นครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกขพระองค์ย่อมทรงทราบมักเป็นทางหลีกพ้น เป็นผลความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายหรือหอเยมโยมถามหนทางให้เข้าถึงความหลุดพ้นด้วยนะแต่คำถามสุดท้ายก็ได้มาถามว่ารู้จักพระนิพพานนะอันเป็นที่สงัดไหมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าท่านผู้มีอายุเรารู้จักมักเป็นทางหลีกพ้น ผลเป็นความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายโดยแท้จริงเทวดาก็ถูนว่าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ก็พระองค์ย่อมทรงทราบมักเป็นทางหลีกพ้นเป็นความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายอย่างไรเล่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสตอบโดยคาถานี้ว่าท่านผู้มีอายุ ความสิ้นพบอันมีความเพลิดเพลินเป็นมูลนี่โย iron, wa, ม,มความ mermaid, สิ้นพบความเพลิดเพลินในที่นี้ก็คือตัณหานะโยมนะตัณหาเนี่ยเป็นมูลให้พบเกิดนะตัณหามีตัณหาเป็นมูลให้พบเกิดโยมเมื่อสิ้นพบเนี่ยก็คือความสิ้นสิ้นความเพลิดเพลินอันได้แก่ตัณหานั่นเองดูก่อนผู้มีอายุเพราะความสิ้นพบอันมีความเพลิดเพลินเป็นมูล เพราะความสิน้นเพราะความสิ้นแห่งสัญญาและวิญญาณตรงนี้เรียกว่าไม่มีนามธาธาตุนะโยมไม่มีนามธรรมเลยนเนี่ยเพราะความสิ้นสัญญาและวิญญาณเพราะความดับเพราะความสงบแห่งเวทนาทั้งหลายเราย่อมรู้จักมรรคเป็นทางหลีกพ้นพ้นเป็นความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว ทั้งหลายอย่างนี้โยมตรงนี้ก็คือ,อสภาวะธรรมใดที่ดับซึ่งสัญญาดับซึ่งวิญญาณดับเวทนาทั้งหลายสภาวะธรรมนี้เรียกว่าพระนิพพานนะก็คือดับรูปนามขันห้าดับภพบไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองโยม รงนี้ในอัตถกถาท่านก็ขยายข้อความไว้ในบทว่านิโมขังเป็นต้นเนี่ยเป็นชื่อของธรรมทั้งหลายมีมรรคเป็นต้นอ๋อแสดงว่าเป็น,เป,นเป็นมรรคแล้วก็นิโรธนะสองอย่างโยมเป็นความดับทุกข์แล้วก็ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์นะจึงอยู่สัตว์ทั้งหลายย่อมหลีกพ้นจากเครื่องผูกคือกิเลสได้ด้วยมรรคเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่ามรรค เป็นทางหลีกพ้นต้องละกิเลสโยมกิเลสเหล่านี้ก็คือเป็นบริวารของตัณหานั่นเองนะัหวนหน้าใหญ่ของเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหาแล้วก็อวิชชาที่ยโยมฟังไปแล้วนะในสูตรก่นอนโน้นโยมในสูตรของเรื่องของอสมุทัยอริยศาสตร์นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า มักเป็นทางหลีกพ้นของสัตว์ทั้งหลายดังนี้ส่วนในขณะแห่งผลผลก็คือโสดาปฏิผลสกัดธาา,ามิผลนา,นาคามิผลและอาราตผลนะสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นหลุดพ้นแล้วจากเรื่องผูกคือกิเลสเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าผลเป็นความหลุดพ้นของสัตว์ทั้งหลายดังนี้ทุกทุกปวงของสัตว์ทั้งหลายย่อมสงบระงับไปเพราะบรรลุพระนิพพาน ฉะนั้นจึงกล่าวว่าพระนิพพานเป็นที่สงัดดังนี้อีกอย่างหนึ่งทำทั้งหมดเหล่านี้คือมรรคผลเป็นชื่อของนิพพานนั่นแหละก็คือมรรคมรรคก็คือเห็นพระนิพพานนะโนะยมนะเป็นอารมณ์ผลก็เห็นพระนิพพานเป็นอารมณ์จึงเป็นส่วนหนึ่งเป็นชื่อส่วนหนึ่งของพระนิพพานด้วยนะโยมนะทำเรา อีกอย่างหนึ่งทำทั้งหมดเหล่านี้เป็นชื่อของนิพพานนั่นแหละเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมพ้นย่หลุดพ้นย่อมสงบเพราะถึงพระนิพพานโยอมอันนี้ก็จบนะนิโมขาสูรโยมย่อๆสั้นๆในสูตรนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าพระนิพพานนั้นเป็นสภาวะที่ดับภพบอย่างไรญาโยมฟังแล้วก็พิจารณาข้อความด้วยปัญญาของโยมเอ,เองนะ าัมาก็อ่านให้โยมฟังแล้วก็ขยายให้ญาโยมฟังพอเข้าใจทีนี้ฟังอีกสูตรหนึ่งโยมว่าด้วยพระโคติกะปริธิพานนะโคติกะสูตรที่พระอรหันต์ท่านปริธิพานเนี่ยเป็นอย่างไรสภาวะของพระนิพพานหรือของนิโรธนี่ก็จะปรากฏชัดเจนปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น ต่อจากสูตรที่ยอดโยมได้ฟังมาสักครู่นี้นะข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนะพระวิหารเวรุวันอันเป็นสถานที่พระราชทานเยื่อแก่กระแตกกรุงราชฤท์เวรุวันนะั่นคือพระเจ้าพิมพิสารถวายนโะยมส่วนเชตวันในสูตรที่ยมฟังผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เป็นพระเชตวันนะ อน,นาถาบินทิกาเศรษฐีเนี่ยถวายอยู่คนละเมืองอยู่คนละแฟนโยมอันนี้เป็นการทวนพุทธประวัตินะนะสาวัตถีก็คือแฟนมคตส่วนกรุงราชคลีก็คือขออภัยนะจำผิดอีกแล้วโยมสาวัตถีนี่ก็คือแฟนโกศลโยมสาวัตถีนี่แฟนโกศลส่วนกรุงราชคลีก็คือแฟนมคตโยมนะ ก็สมัยนั้นแหลท่านพระโคทิกะอยู่ที่กาลสิราข้างภูเขาอิสิคริครั้งนั้นแลท่านโคทิกะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจตั้งมั่นได้บรรลุเจตวิมุตติอันเป็นโลกิยะแสดงว่าเป็นสมาธิขั้นสูงนะภายหลังท่านโคทิกะได้เสื่อมจากเจตวิมุตติอันเป็นโลกินั้น แม้ครั้งที่สองท่านโคทิกะเ,เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรตั้งใจมั่นได้บรรลุเจตวิมุตต์อันเป็นโลกีแม้ครั้งที่สองก็ได้เสื่อมจากเจตวิมุตต์อันเป็นโลกีนั้นแม้ครั้งที่สามท่านพระโคทิกะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรตั้งใจมั่นอยู่ได้บรรลุเจตวิมุตต์อันเป็นโลกีแม้ครั้งที่สาม ก็ได้เสื่อมจากเจตวิมุตติอันเป็นโลกีนั้นแม้ครั้งที่สี่โอ้โหโยมนะท่านได้แล้วก็เสื่อมถ้าก็มีความเพียรอีกก็ได้มาใหม่อีกก็เสื่อมอีกโยมจนกระทั่งครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดโยมอืมโยมเจ็ดครั้งนะได้มาใหม่แล้วก็เสื่อมไปอีกโยมทั้งเจ็ดครั้งเนี่ยครั้งนั้นแหละท่านโกดิกะได้เกิดความคิดอย่างนี้ว่าเราได้เสื่อม จากเจตวิมุตต์อันเป็นโลกีถึง6ครั้งแล้วถ้ากระนั้นเราพึงนำสัตรามาโอหครั้งโยมนะยังไม่ถึง7ครั้งเนี่ยได้มา6ครั้งแล้วก็เสื่อมถึงหครั้งทีงนี้คิดว่าจะทำความเปียนให้เกิดครั้งที่7ท่านก็มาดำรีคิดอย่างนี้ใช่ก่อนนะว่าจะต้องนำสัตรามาละมาทำอะไรโย,ยมคงจะมาฆ่าตัวตายนะ ลำดับนั้นแลมารผู้มีบาปทราบความปริวิตกแห่งจิตของท่านโคดิกะด้วยจิตแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่าข้าแต่พระองค์ผู้มีจักสุมีความเพียรใหญ่มีปัญญามากรุ่งเรืองด้วยฤทธิ์และยศ ก้าวล่วงเวรและภัยทั้งปวงข้าพระองค์ขอถวายบังคมพระบาททั้งคู่ข้าแต่พระองค์ผู้มีความเพียรสาวกของพระองค์อันมรณะครอบงำแล้วย่มคิดจำนงหวังความตายข้าแต่พระองค์ผู้ทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองขอพระองค์จงห้ามสาวกของพระองค์นั้นเสียเถิดโอ้โยมแสดงว่าท่าน ได้เอาสัตรามาฆ่าตัวตายนะโยมนะเอามีดเป็นคมเนี่ยมาเชือดคอนะเพื่อที่จริงในอัตถกถาท่านขยายไว้นะโยมนะขยายไว้ว่าท่านพระโคธิกาเนี่ยท่านเสียดายมากโยมเสียดายฌานที่ตดเองได้เนี่ยทีนี้เมื่อได้มาแล้วก็เสื่อมเสื่อมแล้วก็ได้เนี่ยท่านก็มีความคิดว่าเราจะต้องตายตายตอนที่ฌานยังไม่เสื่อมนี่แหละ คือว่าพอจะเข้าฌานปุ๊บเนี่ยก็จะเรียกว่าเชือดคอให้ตายเลยโยมตายไปพร้อมกับฌานนั่นนะพอตายไปพร้อมกับฌานก็จะเข้าถึงพรหมโลกเลยท่านคิดของท่านอย่างนี้นะท่านก็เอาสัตตานี่มาเชือดคอตัวเองเพื่อที่จะฆ่าตัวตายโยมทีนี้ในขณะที่ท่านจะฆ่าตัวตายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่รู้เรื่องของวิปัสสนาเลยนะ ท่านเข้าใจวิปัสนาอย่างดีมีการเจริญวิปัสนาแล้วก็บรุเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นนะอันนี้มาเนี่ยมารเขารู้เลยนะว่าภิกษุรูปนี้จะต้องเป็นพระอรหันต์ประเภทชีวิตต่อสมศรสีสีโยมชีวิตต่อสมศรสีสีก็คือว่าเป็นพระอรหันต์ทีพ่พร้อมไปกับความตาย,ยมพอบรรลุพระอรหันต์ปุ๊บก็ตายดับขันธ์ ปรินิพานเลยทีนี้มารเขาไม่อยากให้พระบรรุอรหันนะนะไม่ไม่อยากจะให้พระโคดิกาเนี่ยเข้าถึงนิพานเพราะว่าเพราะว่าเมื่อเข้าถึงนิพานแล้วคือก็จะพ้นจากอำน,นาจของมารนะเขาไม่อยากให้พระบรรุนิพานโยมก็มาถูนบุรธเจ้านะให พระองค์ไปห้ามนะไปห้ามอยาให้พระฆ่าตัวตายเลยเนี่ยที่จริงที่จริงความคิดของมานเนี่ยไม่อยากจะให้พระบรรลุอรหันต์นะโยมนะก็<笑><笑>ไปถูกึงผู้เผยเจ้าโยมที่นี้ามานก็ได้พูดต่อไปว่าข้าแต่ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปรากฏในหมู่ชนสาวกของพระองค์ยินดีในพระศาสนายังไม่ได้บรรลุ พระอรหันต์ยังเป็นเศขขะอยู่ฉไหน,นจะพึงกระทํากาละเสียเล่าแอ้จริงใจจริงของมาเนี่ยไม่อยากจะให้พระบรรลุอาหารหันต์เลยโยมนะในสูตรอื่นๆจะไปรางควานพิกษูภิกษุณีนะไม่ให้เรียกว่าไม่ให้มีความเพียรหรือว่าไปรางควานให้เกิดอุปสรรคในการที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานนะแต่ตรงนี้มารทำทีเป็น ว่ายังไม่ได้บรรลุอาหารหันต์เลยเนี่ยจะนิพพานเสร็จแล้วโยมที่จริงกับพระเจ้าท่านรู้แลวนะโยมนะทีนี้ก็เวลานั้นท่านโคติกะได้นำสัตตรามาแล้วครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าผู้นี้เป็นมารผู้มีบาปจึงได้ตรัสกับมานผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่าปราดทั้งหลายย่อมทำอย่างนี้แหละเห็นไหมโยม,ยมท่านชมภิกษุนะ ชมภิกษุที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยต่อหน้ามารคือต้องการที่จะคือจะไม่ตามใจมารนั้นน่นเถิะโยมนะเพราะว่าพองทรงรู้นะว่าพระโคดิกะเนี่ยจะต้องเจริญนิพพานาและก็บรุเป็นพระอรหันต์นะปราดทั้งหลายย่อมทําอย่างนี้แลย่อมไม่ห่วงใยชีวิตโคดิกะภิกษุถอนตันหาพร้อมด้วยรากนิพพานแล้วครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกพิสษุทั้งหลายมาและตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเรามาไปสู่กาลิกาลศิลาข้างภูเขาอิสิคริอันเป็นที่โคทิกะกุฎบุตรนำสัตตรามาแล้วภิกษุเหล่านั้นกราบทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วครั้งนั้นแหละพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุหลายรูป ได้เข้าไปยังกาลศิลาข้างภูเขาอีสีกิริพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรห็นโกทิกะมีคออันพลิกแล้วคือคอจะขาดนะนอนอยู่บนเตียงที่ไกลเทียวก็เวลานั้นแลควันหรือหมอกพลุ่งไปสู่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ทิศเบื้องบนทิศเบื้องต่ำ และอนุทิศคือทิศน้อยทั้งหลายโยมควันพุ่งไปพุ่งมานะโยมคล้ายๆกับโยมนึกภาพอะไรก็แล้วกันนะครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพิสูจทั้งหลายว่าดูก่อนพิสูจนทั้งหลายพวกเธอเห็นไหมควันหรือหมอกนั้นพุ่งไปสู่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ทิศเบื้องบนทิศเบื้องต่ําและอนุทิศ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลรับพระดำรัสแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั่นมารผู้มีบาปเที่ยวแสวงหาวิญญาณของโคทิกะคุลบุตรโดยคิดว่าวิญญาณของโคทิกะคุลบุตรตั้งอยู่ณนะที่ไหนดูก่อนภิกษุทั้งหลายโคทิกะบุตรมีวิญญาณอันไม่ตั้งอยู่แล้วปะรินิพานแล้วนี่แหละโยมที่เรียกว่านิพานเนี่ยดับสัญญาดับวิญญาณและก็ดับเวทนา สมกับสูตรก่อนที่ญาโยมได้ฟังไปนะว่าปรินิพานนั้นจะดับรูปทั้งหมดเลยดับนามทั้งหมดอุปมาเหมือนกับแสงประทีปที่ถูกดับไปนะโยมนะแสงประทีปที่ดับไปเนี่ยแสงประทีปจะไม่มีที่อยู่ไม่มีเชื้อไม่มีบัญญัติไม่มีสถานที่นะจิตจตสิกหรือรูปของพระอาหารหันต์ที่ดับขันธ์ท่าปรินิพานแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าหาบัญญัติมีได้นะหาบัญญัติไม่ได้ไม่มีสถานที่นะโยมเดี๋ยวโยมฟังต่อไปนะครั้งนั้นแลมานผู้มีบาปถือพินมีสีเหลืองเหมือนมะตูมสุกเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่าข้าพระองค์ได้ค้นหาวิญญาณของโคที่กะกุลบุตร ทั้งในทิศเบื้องบนทิศเบื้องต่ําทิศทางขวางทิศใหญ่ทิศน้อยทั่วแล้วมีได้ประสบโคดิกะนั้นไปณนะที่ไหนโอ้จะหาสถานที่นะโยมนะอยากจะหาสถานที่ของวิญญาณที่ไปสิงสถิตยอยู่ที่ไปเกิดในภพใหม่โยมนะว่ามันอยู่ที่ใดพระผู้มีพระพาคเจ้าตรัสตอบว่านักปราช ผู้ใดสมบูรณ์ด้วยทิฏฐิมีปกติเพ่งพินิจยินดีแล้วในฌานทุกเมื่อภาคเพียรอยู่ตลอดวันและคืนไม่มีความอะไรในชีวิตชนะเสนาของมัจจุราชแล้วไม่กลับมาสู่พบใหม่เนี่ยนะโยมคือว่าไม่มีปฏิสนที่ขันนะอุปาทานขันห้าไม่เกิดขึ้นในพบใหม่ว่าง,งั้นเถอะนักปราดนั้นคือโคทิกากุลบุตรได้ถอนตันหา พร้อมด้วยรากปรินิพานแล้วลำดับนั้นพินได้พลัดตกจากรักแร้ของมารผู้มีความเศร้าโศกในลำดับนั้นยักษ์นั้นมีความโทมนัสเสียใจหายไปในที่นั้นนั่นเองอยโยมตรงนี้นะแสดงว่ามารเนี่ยหาวิญญาณของ พระอาหารหันต์ที่นิพพานแล้วไม่พบไม่เจอเดีมยก็เสียใจนะเสียใจว่าพิสูตรูปนี้ก้าวล่วงอำนาจของตัวเองไปแล้วก็ได้อันตรธานไปนะที่นั่นเองนะจบนะโยมในพระสูตรสูตรนี้อาตมาต้องการให้โยมได้เห็นภาพของพระนิพพานที่ว่าดับพบในสูตรก่อนแล้วก็ในสูตรนี้เนี่ยเมื่อพระอาหารหันต์ดับขันธะพระนิพพานเนี่ยจะไม่มีสถานที่อยู่ ณนะพบภูมิใดๆนะบางท่านบางองค์ก็แสดงธรรมะว่าพระนิพพานนั้นอยู่เหนืออรูปภมคือเนวสัญญานาะสัญญาเจตนะเนี่ยอยู่เหนืออรูปภพมขึ้นไปก็เป็นพระนิพพานนะบางสำนักก็สอนว่าพระนิพพานนั้นมีพระพุทธเจ้าประทับอยู่หรือว่ามีปราสาทแก้วอันวิจิตมีสถานที่ยาวเป็น เท่านั้นโยตเท่านี้โยตโอว่าไปว่าไปไกลโยมเพราะว่าถ้ายังมีสถานที่อยู่ก็ยังเป็นสังขารน,นะโยมนะสังขารย่อมไม่เที่ยงแต่ว่าพระนิพพานนั้นเป็นสภาวะธรรมที่ดับเป็นความดับรูปดับนามดับขันห้าดับเรียกว่าดับสปปรรพสิ่งทั้งปวงนะไม่มีสาสารและพลังงานไม่มีสถานที่ไม่มีสถานที่นะโยมไม่มีสีสันวันนะ เราจะบอกว่านิพานกว้างเท่านั้นโยธนโยอดจึงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเป็นความดับซึ่งอุบมาเหมือนกับเปลียววทียีที่ดับไปนั่นเองโยมหรือเหมือนกับวิญญาณของท่านพระโคริกะไม่มีสถานที่สิงสถิตยอยู่แล้วนะคือดับรอบโดยสิ้นเชิงลักษณะอย่างนี้แหละเรียกว่าพระนิพานนะสมกับที่ท่านแสดงเอาไว้ในอัตถกถาอาชฌิม,มนิกายอุปริปัน,นา เล่มสภาคหนึ่งหน้าที่64ทรงแสดงนิพานด้วยการปฏิเสธสังขารในภาพบาลีนั้นว่าคืออันนี้ก็เป็นพระพุทธพจน์นะโยมนะแต่ว่าอัตกรกาท่านนำมาขยายไว้ตรงนี้นะว่าอาโปธาตปัทวีธาตเตโชธาตและวาโยธาตย่อมไม่ตั้งอยู่ในที่ใดโยมนะตั้งอยู่ไม่ได้นะอุปาทายรูปที่ยาวสั้นละเอียด หยาบงามและไม่งามย่อมไม่ตั้งอยู่ในในที่นั้นคือในที่ใดในะโยมนะนามรูปนามรูปย่อมดับหมดในที่นั้นดังนี้เป็นต้นอันนี้คือว่าอ่าเป็นบทขยายที่ว่าทรงแสดงนิพพานโดยการปฏิเสธสังขารในที่ทุกแห่งอันนี้ก็จบไว้ได้เพียงเท่านี้โยมว่าด้วยพระนิพพานนั้น เป็นสภาวะที่ดับรูปนามขันห้าไม่มีสถานที่อยู่นะในส่วนนี้ก็คงจะพอเข้าใจนะโยมนะเอาละเวลาก็หมดลงพอดีนะอาตมาภาพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทัวหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร